ครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทางไกลทางไกลครับผม มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาลำให้พี่น้องมาฟังอีกครับผม เอ่อแจ็คเล็กแจ็คน้อยครับผมม่วนบ่ม่วนจั่งใดก็อุตส่าห์ฟังเด้อครับเด้อ คันม่วนก็กดไลค์กดแชร์คันบ่ม่วนก็ กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับผม <laughs> อย่าลืมด้วยครับให้กำลังแรงใจครับผมบ่าวจารพาม่วนที่ช่อง YouTube ครับผม มาสี เก็บปานแสง อาสุนีคันติฟาดขาดบัวถึง ได้นางอิงจากเป็นเทดอกอีหยัง โอ้ยพระเวทหายอยู่ปัง ปัง เรื่องตัดสั่งเป็นคำเขียง จึงแถลงรายงานเจ้ามอบขานแล้วจ้าเว้า เพียวย่างมาเว้าว่าเมียเมา เราขี้ขาดอนุญาตจะว่าข้ามาสีกาแม่นตอบคำ นางวังดีเลิศลำสั่งวังดอกต้องคิดจิตมาสีทั้งดวงใจก็หักไป ดอกทั้งนั้น ทุกทุกวันยังอยู่ใด นานปานใด ก็เห็นลูกมือนี้กูบอนใด ก็เงียบจอย